สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้สองแม่ลูกมาอาบน้ำกันนะคะ บรรยากาศครึ้มครึ้มนะคะ ได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสองแม่ลูกใกล้ๆกันค่ะ ไปแล้วนะคะ พ่อพลลงแล้วนะครับ มาแล้ว พ่อพลกำลังจะถอด พ่วงออกให้ค่ะ เพราะว่าต้องพ่วงออกมาจากหมู่บ้าน เพราะว่า เอฟ ซี น้อยเยอะ เดี๋ยวน้องวาวิ่งไล่ <laughs> ต้องพ่วงค่ะ มาถึงที่อาบน้ำก็ค่อยถอดออกให้นะคะ ไปแล้ว อาบน้ำแล้วครับ วาวาชอบไหมลูก ชอบไหมโอ้ อาบน้ำอาบน้ำเร็ว อาบน้ำเร็ว อ้าวกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน เออกินน้ำก่อน โอ้ดูเด็กน้อยดูเด็กน้อย เอายังไงตรงตรงนี้มันลึกตรงนี้ลึก รู้ด้วยนะว่าตรงนี้มันลึกอ่ะไม่กล้าลง <laughs> เด็กน้อยไม่กล้าลงน้ำนะคะ โอ้กินน้ำก่อนนะครับอ้าว ลูกชายกินอยู่ทางนี้แม่กินอยู่ทางนู้นนะคะ ไม่กล้าลงเหรอ ฮะ ไม่กล้าลงเล่นบ่ตรงนี้ เป็นยังไง สำรวจก่อน อ่ะสำรวจก่อนแล้วค่อยๆลงนะค่อยๆลงเออเออฉลาดมาก เออฉลาดมากเออค่อยๆลงอ่ะ ค่อยลงค่อยลง โอ้ยโอ้ยระวังขึ้นบ่ได้ <laughs> โอ้ยเล่นแล้วอ่ะเออเออ ต้องสำรวจก่อนว่าน้ำมันลึกหรือเปล่านะฉลาดมากเลย นะถ้าลึกก็ไม่กล้าลงนะถอยถอยค่ะรู้ว่าลึก รู้ว่าลึก อือสายตาก็มองด้วยว่าแม่ไปไหน โอ้ยจะไปหาแม่ก่อน อ้าวอ้าวตกหลุม <laughs> โอ้ยตรงนั้นมันเป็นบ่อบ่ โอ้มันเป็นบ่อเล่นได้เลยตรงนั้น โอ้ยเป็นบ่อค่ะเออตรงนี้เป็นบ่อเฉยเลย แม่เล่นตรงนี้ก่อนมันเป็นบ่อ โอ้โอ้โอ้ พอดีน้องวาเล่นได้สบายเลยตรงนี้ อ้าว <laughs> ขึ้นไปอีก <laughs> ไปแล้วตามแม่ไปแล้วนะคะ โอ้ยน้ำกระจาย โอ้น้ำไหลนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเดินเดินไปหาน้องวากัน โอ้สบายเลย โอ้คุณแม่คุณแม่ไม่กล้าลง แม่ดาวรุ่งไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่ แต่น้ำไหลนะคะ ดูน้ำไหลค่ะน้ำไหล น้องวาบอกว่าแม่อาบน้ำเลยหนูอาบแล้วนะ หนูอาบแล้วนะแม่นะ อ้าวไปใส่โตบัดนี้ ไปโตอีกแล้ว น้องวาถูกใจมากเลยนะ วาวาถูกใจมากเลยครับอู้ดูค่ะดู อุ้ยดูดูดู <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อยชอบเล่นน้ำ ชอบเล่นน้ำธรรมชาติน้ำมูล จะท่วมป่าหมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้แหละค่ะป่า จะท่วมกันหมดแล้วนะ ใช้เรืออย่างเดียวเลยตัวนี้ มามามาเล่นตรงนี้นี่ตรงนี้เล่นได้เฉยเลยนี่ คุณแม่ไม่ลงหรอกมา แม่ไม่ลงน้ำหรอกแม่ไม่อาบน้ำ คุณแม่กินอย่างเดียว คุณแม่ดาวรุ่งเป็นช้างที่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าไหร่ ถ้าไม่อากาศร้อนจริงๆ อู้ดูเด็กน้อยค่ะไม่ไม่ว่าร้อนหรือว่าเย็น <laughs> หนูเล่นได้แบบ ถูกใจค่ะ เด็กน้อยชอบน้ำนะ โอ้ดูกะเอ้ยถูกใจถูกใจบักหลาหน่อย ถูกใจแห้งเลยเอ้ย ไปแล้วแม่ไปสปาโคลนแล้วทีนี้ แม่ดาวรุ่งบอกว่าสปาโคลนก่อนนะ โอ้ดูน้ำไหล น้ำขึ้นนะนี่น้ำขึ้นขึ้นทุกวันเลย ระดับน้ำขึ้นทุกวันเลยนะคะ เอาละได้ที่สปาโคลนกันแล้วนะ ไกลไกลกว่าฝั่งเยอะเลยนะคะดูค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นสระใหญ่น้ำประปาหมู่บ้าน อันนี้คือเป็นถนนนะคะ ท่วมหมด <laughs> ตรงที่สองแม่ลูกเล่นน้ำกันคือถนนนะ พ่อพลก็เดินบนถนนเนาะ ไปแล้วค่ะ จะไปกันที่ไหนโต โอ้ย ดูถูถูถูแม่อะ ถูหน่อยแม่ หนูขอถูหน่อย ดูค่ะ ดูค่ะ ดูดูดู ดูเด็กน้อย ขัดขวางแม่ดู ไม่ให้แม่เล่นสปาโคลนอะ ถูตัวแม่ใหญ่เลยทีนี้ คุณแม่ของเราไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ แม่ดาวรุ่ง ก็จะพาสองแม่ลูกมาเดินออกกำลังกายทุกวันนะคะ อยู่แต่ในบ้านก็ จะเครียดเนาะ ก็ต้องพาสองแม่ลูกมาป่าทุกวันนะ มาอาบน้ำนะ เดินผ่อนคลาย เอ้ย ถูกใจแม่ดาวรุ่งค่ะ ได้มารีแลกซ์ร่างกายเนาะ ผ่อนคลายร่างกาย เหมือนกับเด็กน้อยได้ไปตลาดนะ ถูกใจค่ะ โอ้ คุณแม่ดาวรุ่งเริ่มแล้วนะทีนี้ เริ่มแล้ว เป็นยังไงเนาะคุณแม่ เออ โอ้ โอ้ โอ้ย คุณแม่ดาวรุ่ง ลูก ลูกอยู่ในท้องนะ ไม่ได้ห่วงเลยเนาะ โอ้โห ดู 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 คุณแม่ช้างท้องของเราทำนะคะ คุณแม่ช้างท้องของเราทำอะไรคะ อ้าว เต็มที่เลยลูกชายก็พอลูกชาย ม่วนหลายบาททีนี้ อ้าว คุณแม่เริ่มแล้ว คุณแม่ดาวรุ่งเริ่มแล้ว เริ่มจะสปาโคลนแล้วทีนี้ โอ้ย ดูน้องวาถูกใจใหญ่เลยค่ะ ถูแม่ใหญ่เลย โอ้ย ดู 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 โอ้ ได้สปาโคลนถูกใจ ม่วนหลายเด้อ อ้าว ทีนี้คุณแม่เริ่มแล้ว คุณแม่เริ่มจะสปาโคลนแล้วค่ะ ทีนี้ อุ้ย โอ้โห ได้ผ่อนคลายเนาะ ได้มาอยู่กับธรรมชาตินะคะ ถูกใจค่ะ ถูกใจแม่ดาวรุ่งมากมายเลยนะคะ น้องวาก็บอกว่าหนูชอบมากเลย ได้มาทุกวันอย่างนี้หนูชอบมากเลยครับ ดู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  โอ้ ดูเด็กน้อย ดูเด็กน้อยสดชื่นเลย วันนี้บรรยากาศไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศพอดีค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ โอ้ ดูคุณแม่ โอ้ ดูคุณแม่ดาวรุ่งทำ ดูคุณแม่ดาวรุ่งทำนะคะทำอะไรเนาะคุณแม่โอ้โหเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว <laughs> นอนแล้วทีนี้อยากสปาโคลนแล้วคุณแม่ของเรา โอ้ย อยากสปาโคลนบ้าง โอ้ ถูกใจมากเลยนะคะ สปาโคลนเสร็จแล้วก็พากันยืนนิ่งอ่ะทีนี้ <laughs> ยืนนิ่งทำอะไรทีนี้ เออ ยืนนิ่งทำอะไรเนาะทีนี้ ฮะ
ฟังเสียงไง
อ๋อ ยืนนิ่งฟังเสียง
เออ จับหู
ว่าคือเสียงอะไรใช่ไหม ได้ยินเสียงคนพูดกันน่ะ แม่ดาวรุ่งบอกว่าคนพูดกันอยู่ตรงไหน ก็พากันมาใส่มองค่ะ น่าจะประมาณแถวเนี้ย จะอยู่ในเนี่ยในที่ป่าตรงเนี้ยค่ะ เขามาใส่มองแล้วเขาก็คุยกันเนาะ คุณแม่ดาวรุ่งก็ เอ๊ะ เสียงใคร โอ้ นั่งระบบบันนี้ โอ้ คุณแม่เอ้ย ลูกเด้อ ลูกอยู่ในท้องเด้อคุณแม่เด้อ มามามาอย่าสิสปาหลาย โอ้ย
ไงก็อยากเล่นคือกัน
เอาละบัดนี้ โอ้ บนเลือดโตนลูกในท้องบ่ มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย สปาคักหลาย เอาแล้วค่ะ บรรเลงแล้วบัดทีนี้ บรรเลงแล้วค่ะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ โอ้ สไลเดอร์แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ